สวัสดีค่ะ พบกับแอดช่อง เจ้แอม พาเฮงจ้า วันนี้แอดมีแนวทางของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนมีนาคม มาฝากลุงป้านะอาและ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ เราจะมาลุ้นนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะหนังวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ เด็ดนะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ สี่ศูนย์ นะคะ เจ๊แอมพาเฮงนะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ นะคะ ท่านใดชอบก็ตามแอดนะคะ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดด้วยนะคะ ในช่องเจ๊แอมพาเฮงนะคะ โปรดพิจารณญาณตามความเหมาะสมนะคะ แอดเป็นเพียงแค่สื่อ แอดเป็นเพียงแค่แนวทาง อยากแบ่งปันตัวเลขสวยๆงามๆนะคะ ให้กับลุงป้านะอา กับทุกท่านที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ของแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมนี้นะคะ เราจะเฮงเราจะปังเราจะมีสตังค์ไปพร้อมๆกันกับแอดในช่องเจ๊แอมพาเฮงเลยจ้า แอดก็มีแนวทางนะคะ มาฝากนะคะในชุดมหาเฮงนะคะ ท่านใดชอบก็เตรียมปากกาจดเตรียมปากกามาวงกันเลยจ้า ในชุดสามตัวนะคะ ท่านใดชอบก็เลือกเลยนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ สี่เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ย้ำนะคะ สี่เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ เป็นเลขมหามงคลนะคะ ศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ใครชอบก็ตามแอด แอดได้นะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันเลยจ้า สามตัวนะคะ ขอพี่น้องนะคะ ก็ ตัดเล่นแล้วกันนะคะ เลือกจัดสรรตามใจชอบนะคะว่า ท่านใดชอบตัวไหนนะคะ ส่วนตัวแอดเองนะคะ แอดชอบ ศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ชุดต่อไปนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ แอดได้คัดสรรและตัดออกมาให้นะคะ ในชุดสามตัวที่ผ่านมานะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ นะคะ ท่านใดชอบ ตามแอดก็ตามได้นะคะ เลือกตามใจชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ แอดเป็นเพียงแค่สื่อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อยากแบ่งปันความเฮง อยากแบ่งปันความโชคดีนะคะ หากดวงเราสมพงษ์กันนะคะ เราก็จะเฮงไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่งศูนย์ นะคะ หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ นะคะ ลุงป้านะอาท่านใดชอบก็ตามกันเลยจ้า แอดก็มีชุดกันหลุดมาฝากเช่นกันนะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่แปด แปดหกนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ให้พี่น้องนะคะ ตีลังกากลับ นะคะ ตามใจชอบนะคะ แปดหก แปดเก้านะคะ หกแปด แปดเก้า เก้าแปดนะคะ สี่แปด แปดสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ แอดไม่ได้กลับให้นะคะ ให้พี่น้องทุกท่านนะคะ ชอบอ่านะ ไปกลับกันเอาเองแล้วกันนะคะ แอดก็มีชุดกันหลุดมาฝากนะคะ สี่หนึ่ง สี่แปด แปดหกนะคะ ในส่วนตัวนะคะ แอดชอบนะคะ สี่แปดนะคะ เป็นเลขมหามงคลนะที่แอดตามมาตลอดและมีทรัพย์มีโชคตลอดนะคะ สี่แปดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ โปรดพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ แอดเป็นเพียงแค่สื่อเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สนับสนุนนะคะในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความโชคดี มีแต่ความเฮงความปังนะคะ เราจะมาลุ้นกันนะคะ ในแนวทางของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมนี้นะคะ ว่าท่านใดนะคะ พี่น้องท่านใดนะคะ ที่จะมีความเฮงความปังนะคะ ไปกับแอดในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับคลิปไครเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้แอม พาเฮงด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่เป็นกำลังใจในทุกค่ำคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของฮานอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของลาวพัฒนาลาวสามัคคีนะคะ เอ่อ เราก็จะมีความเฮงความปังไปพร้อมๆกันกับแอดในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ ท้ายสุดนี้แล้วกับสวัสดีจ้า